รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ คนไทยใต้ร่มราชัน รายการที่ทำให้คุณรักและภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยบนผืนแผ่นดินนี้ร่วมกันค่ะ
ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว ภายในวัดวังจันทร์ตะวันออกจังหวัดพิษณุโลก มีศาลสมเด็จพระสุพรรณกัลยาที่สร้างโดยดรสมไทยวงษ์เจริญ ร่วมกับประชาชนที่เคารพศรัทธา เพื่อเป็นที่กราบสักการะของประชาชนชาวไทย นับเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก บรรยากาศเวลากลางคืน มีความสงบ จะสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ มีผู้ประสบการณ์เล่าว่า บางคนขับรถวนไปวนมา หาทางกลับบ้านไม่ได้ จนต้องหยุดรถมากราบศาลของพระองค์ บางคนเมื่อลงมากราบก็มีอาการร้องไห้น้ำตาไหลสะอึกสะอื้นไม่หยุด บางท่านก็ขนลุกไปทั่วสารพางกาย นี่คือกระแสความศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนสามารถมาสัมผัสได้ ศาลสมเด็จพระสุพรรณกัลยาออกแบบในท่าประทับนั่ง มีส่วนสูงขนาดเท่าครึ่งของคนจริง เหลือราวสองเมตรห้าสิบ พระพักตร์งดงาม เกล้ามวยผมสูงมีปิ่นปัก ทรงสบายคล้องสองวาน ทรงชุดอย่างเจ้านายฝ่ายในของกรุงศรีอยุธยา มีเครื่องราชูปโภคประดับ อันได้แก่น้ำเต้าชิ่นหมากคันช่อง ผ้าทรงสะพัก นับว่าสง่างามสมพระเกียรติยิ่ง ด้านหลังศาลประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปรก เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของพระสุพรรณกัลยา มีนามว่าพระพุทธสุพรรณมุจรินปริพักษ์ ศาลสมเด็จพระสุพรรณกัลยาได้สร้างขึ้น เพื่อระลึกถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่และความกล้าหาญที่พระองค์ทรงมีต่อแผ่นดินไทย เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สืบต่อไปอีกตราบนานเท่านาน สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
ด้วยวาระอันเป็นมงคล ห้า ธันวามหาราช ซึ่งเราอยู่ในดวงใจของทุกๆคนที่เป็นชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีความเคารพจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เมื่อถึง ห้า ธันวาทีไรก็จะลืมเลือนไม่ได้เลย ในโอกาสวันนี้ทางวัดก็ได้จัดจัดกิจกรรม ถวายสักการะถวายความระลึกด้วยการจัดพานพุ่มเพื่อถวายแด่ท่านและก็จุดเทียนถวายพระพรชัยในเหมือนเหมือนเสมือนกับท่านมีชีวิตอยู่ แม้ท่านจะสู่สวงสวรรคาลัย แต่ทุกคนเข้าใจว่าท่านยังอยู่กับใจของพวกเราทุกๆคน จึงได้จัดกิจกรรมทั้งเด็กกำพร้าคนชราพระภิกษุสามเณรและก็นักแสวงบุญทุ่งร่วมเข้าในกิจกรรมด้วย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน
ช่วงคนไทยห่วงใยกัน สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ เรามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเกษตร ห้าจุดศูนย์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาฝากเกษตรกรอีกเช่นเคยค่ะ
วิธีการปลูกเนี่ยการเตรียมดินนะครับเราจะเตรียมดินกบหน้านะครับเขาเรียกว่าไถกบหน้าดินก่อนนะครับก็ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับจากนั้นเราจะเริ่มตัวของการหว่านปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ สิบห้า สิบห้านะหลังจากหว่านไถกบนะครับแล้วเราก็จะเริ่มแทกร่องนะครับในการหยอดเมล็ดพันธุ์ระยะห่างระหว่างแถวก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ เซนนะครับระยะห่างระหว่างร่องก็อยู่ประมาณ แปดสิบ เซนนะครับ หลังจากที่เราปลูกมานะครับ ยี่สิบ วันเราก็จะเริ่มให้ปุ๋ยตัวของ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งรอบนะครับ นับไปอีก สิบ วันเราก็จะให้ปุ๋ยตัวของ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อีกหนึ่งรอบเป็นการกระตุ้นเขาให้ตัวของใบเนี่ยมันแทงยอดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเริ่มตรวจแปลงดูตัวของศัตรูพืชพวกหนอนกระทู้ที่มีผลต่อข้าวโพดเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวข้าวโพดเราจะเริ่มแทงฝักนะครับให้ยอดมาที่อายุประมาณ สี่สิบห้า ไม่เกิน ห้าสิบ วัน เขาจะเริ่มเห็นฝักเห็นไหมนะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มมีการผูกไหม แต่งฝัก แต่งปลาย แต่งกลีบฝักนะครับ ให้เหลือต้นละประมาณ หนึ่งถึงสอง ฝักนะ หลังจากกลีบนะครับ เราจะนับปีประมาณ สิบแปด ไม่เกิน ยี่สิบ วันเช่นกัน ตัวนี้นะครับ นับวันเพื่อที่เราจะสามารถเก็บฝักในรุ่นในต้นนั้นได้นะครับ เพราะว่าในแต่ละต้นในแต่ละรุ่นที่เราปลูกเนี่ยตัวของการโตของแต่ละฝักเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ
สัปดาห์หน้าเราติดตามเรื่องราวดีๆกับเกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกกันต่อค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ ไอ จี อิงอิงหนึ่งนะคะ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า
ดวงตาที่มืดมิด แต่ก็ไม่ได้ทำให้จิตใจและความสามารถของพวกเขานั้นมืดมิดตามดวงตานะคะ ไปร่วมให้กำลังใจพวกเขากันค่ะ
สวัสดีครับผมวุฒิชัยอิมมาชื่อเล่นชื่อตะวันชื่อภาษาอังกฤษชื่อแจ็คกี้ครับ สิ่งที่ผมทำผมไม่ได้ไปเรียนมาแต่หัวใจมันพาไปครับผมงานทุกชิ้นของผมเนี่ยทำด้วยความรักและอยากจะส่งต่อ พลังงานบวกให้กับคนที่ได้รับครับผม เออผมสูญเสียการมองเห็นเนื่องจาก หลายปัจจัยนะครับผมแต่ปัจจัยหลักๆเลยหนึ่งมาจากการใส่คอนแทคเลนส์สายตาแล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดไม่ดีเกิดการ ติดเชื้อ ในดวงตาครับผม อาการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมมีเชื้อโรคในตาจนวันหนึ่งตาผมบอดไปแล้วหนึ่งข้างผมยังไม่รู้ตัวครับผมจนลามมาข้างสองผมถึงรู้ว่าผม มีปัญหาทางการมองเห็นครับผม คิดว่าเนี่ยโอเคเราเราสิ้นสุดการรักษาแล้วเราทำได้เท่านี้ครับผมแล้วก็ด้วยการมองเห็นด้วยปัจจัยหลายอย่างเนี่ยเราไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติครับผมคุณหมอก็จึงออกใบรับรอง ความพิการให้ครับแล้วผมต้องบอกว่าในการหางานของคนพิการสายตานี่ค่อนข้างยากมากแต่ด้วยความที่ผมไม่ต้องการที่จะเป็นภาระของครอบครัวและก็สังคมนะครับผมก็มีโอกาสได้เคยทำงานเครื่องหนังจากแบรนด์ Connectee นะครับผมพอมีประสบการณ์ปุ๊บเนี่ยเราก็ลองมาทำเองโดยที่ผมเนี่ยไปซื้อหนังมาเป็นแผ่นแล้วก็มาตัดเป็นแท็กพวงกุญแจธรรมดาขายอันละ ยี่สิบห้า บาท สามสิบห้า บาททำตรงนี้เพื่อเลี้ยงชีพให้วันหนึ่งขายได้สักวันละสิบอัน ยี่สิบ อันเพื่อมีค่าข้าวกินไปวันๆนะครับผม
เดินผ่านไปผ่านมาอยู่เป็นประจำเห็นตะวันนั่งขายของอยู่ ตอนแรกก็คือเห็นเขาตาบอดว่าเขามีไม้เท้าใช่ไหม ก็เลยมาซื้อของของเขาแล้วก็คุยเพราะเขา มันมันเป็นหนังถักซึ่งมันมันยากอ่ะก็เลยนั่งคุยกับเขาแล้วก็ซื้อของเขาไปชิ้นหนึ่งแล้วเรามีความรู้สึกว่าเขาทำงานละเอียดในความตั้งใจอยากจะทำให้คนคนหนึ่งมีกำลังใจอ่ะแล้วเราก็ไม่ได้คนร่ำรวยอะไรใช่ไหมเราทำแบบนี้เรามีความรู้สึกว่าเราได้ช่วยเขาอะครับ
ปกติพี่จะซื้อของขวัญให้เพื่อนให้ให้คนรู้จักอยู่แล้วอะค่ะเพราะพี่คิดว่าน้องเขาขยันนะคะแล้วก็เขาเขาพยายามจะสู้ชีวิตแล้วก็ทำงานเลือกทำงานในที่สุจริตอะค่ะพี่ก็ว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมเนาะเราควรจะให้กำลังใจน้องเขาอะค่ะ
ต้องบอกว่าณทุกวันนี้ผมทำงาน handmade ขายภายใต้แบรนด์ Jackie Bride นะครับผมเป็นแบรนด์งาน handmade ที่ทำและดีไซน์โดย ตะวันหนุ่มตาบอดคนนี้นะครับผมผมก็เลย เปิดเพจ Facebook ขึ้นมาเพจหนึ่งนะครับผมชื่อว่าเพจ Happiness in the Dark นะครับการที่ผมเปิดเพจนี้ขึ้นมานะผมผมไม่ได้ที่จะย้ำว่าตัวเองตาบอดเราเลือกที่จะจมอยู่กับสิ่งที่หายหรือว่าจะอยู่ให้ได้กับสิ่งที่มีแต่ผมเองเนี่ยผมเลือกสิ่งนี้และผมมีความสุขกับมันครับผมต้องบอกว่าผมประทับใจมากๆนะครับผมก็คือว่าผมได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอคุณพยาบาลเป็นอย่างดีแล้วก็อย่างหนึ่งอ่ะผมไม่ทุกวันนี้นะครับผมไม่ต้องกังวลเรื่องการรักษาแล้วครับผมขอบคุณมากๆที่ บัตรคนพิการให้ สิทธิประโยชน์ กับผมทำให้ชีวิตผมดีขึ้นขอบคุณมากๆครับ
ตามสิทธิประโยชน์และความคุ้มครองคนพิการ โดยมีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการคอยให้คำแนะนำ คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้ว สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์เข้าถึง และใช้ประโยชน์ได้จากสิ่งอำนวยความสะดวก อันเป็นสาธารณะ ตลอดจนสวัสดิการและความช่วยเหลืออื่นจากรัฐ ตามมาตรา ยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบ หรือตามที่กฎหมายอื่นกำหนดได้แก่ การคุ้มครองสิทธิคนพิการด้านบริการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยกระบวนทางการแพทย์ ในเรื่องการบริการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยกระบวนทางการแพทย์ และค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ค่าอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ และสื่อส่งเสริมพัฒนาการ เพื่อปรับสภาพทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม พฤติกรรม สติปัญญา การเรียนรู้ หรือเสริมสร้างสมรรถภาพให้ดีขึ้น
สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพคนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซคิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า
ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์ อีกหนึ่งโรงแรมที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ คุณจะได้พักสายตาพักใจแบบสบายกายกับ Pool Access ซึ่งทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินตลอดการพักผ่อน ป่าตองเบย์วิวภูเก็ตค่ะ ผ่อนคลายสายตาและจิตใจได้เป็นอย่างดีนะคะ ตึก เค หนึ่งศูนย์หก อิงอิง recommend เลยค่ะว่า Pool Access ตรงนี้เนี่ย คุณจะได้เห็นวิวมุมมองของภูเขาท้องทะเล แล้วก็วิวของในเมืองได้อย่างชัดเจน เป็นอะไรที่เรียกว่าสบายตาสบายใจจริงๆค่ะ ตึกโอนี่จะเป็นอะไรที่เรียกว่า complete นะคะ ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้สอย เตียงเนี่ยหันออกเห็นมุมวิวทะเล ในเรื่องของตัวห้องน้ำหรือว่าห้องแต่งตัวข้างในก็เรียกว่า โอเคค่ะ ลงตัวทีเดียวไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ตึกโอเนี่ยพอเดินออกมาปั๊บจะเห็นวิวของมุมหาดป่าตองได้อย่างเรียกว่าชัดเจนนะคะ ที่สำคัญมีจากุซซี่อาบน้ำใต้แสงจันทร์ให้ด้วย เราได้เห็น Pool Access ห้องทั้ง สามร้อยแปดสิบสาม ห้องของป่าตองเบย์ฮิลไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าไม่ recommend อาหารนะคะ เหมือนอิ๋งมาไม่ถึงค่ะ และตอนนี้ก็พี่ธีระนะคะ จี เอ็ม ของโรงแรมเนี่ยจะมา recommend อาหารซึ่งคนจีนมาเที่ยวที่ภูเก็ตเนี่ยเขาชอบทุเรียนใช่ไหมคะ
คนจีนพูดถึงทุเรียนเนี่ยคนจีนชอบมากครับ
ห้องอาหารป่าตองเบย์ฮิลที่เบย์ฮิลนี่ก็เลยจัดทำพิซซ่าหน้าทุเรียนค่ะ คิดได้ไงคะพี่
เป็นไอเดียของเชฟนะครับ ผมก็ create อะไรที่มันแปลกๆแล้วก็ทำได้ไอเดียมาก็เอ้ยลองใส่ทุเรียนดูที่เป็นคนจีนชอบชอบทานเนี่ย
ที่สำคัญนะคะ ขายดีด้วย
ขายดีด้วย
มาถึงที่ภูเก็ตแล้วเนี่ยต้องมาพักป่าตองเบย์ฮิลนะคะ แล้วมาชิมอาหารซึ่งวันนี้อิง recommend ไว้ ห้า เมนูค่ะ พิธีแล้วคะ ห้า เมนูเนี่ย เมื่อมาถึงแล้วนอกจากพิซซ่าทุเรียนแล้ว อยากให้คนได้มาชิมอาหารอะไรของพี่ที่นี่คะ
ก็มี กุ้งแม่น้ำซอสมะขามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีส้มตำป
ปูนิู่ม
นิ่มครับ
ค่ะ
แล้วก็ผัดไทยห่อไข่กุ้งแม่น้ำย่าง แล้วก็จะมี lamb cutlet
โอ้โห
โดยโดยเกรวี่ซอสครับ
มาถึงภูเก็ตแล้วเนี่ยท่านนึกไม่ออกนะคะ กด Google Search หาป่าตองเบย์ฮิลแล้วมาลองชิมพิซซ่าหน้าทุเรียนค่ะ มาแล้วอิ๋งอิ๋งต้อง recommend ค่ะ ได้เห็นถึงความงดงามของป่าตองเบย์ฮิลไปแล้ว อยากให้ท่านผู้ชมมีโอกาสมาสัมผัสค่ะ สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ ไอ จี อิงอิงหนึ่งนะคะ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดูช่อง ห้า กดหมายเลขห้า
สำหรับพวกเราคนไทยใต้ร่มราชวงศ์จักรี ขอส่งใจนะคะ ให้ทุกคนนั้นรู้รักสามัคคีและทดแทนบุญคุณแผ่นดิน โดยเฉพาะยิ่งการมีจิตอาสาในการที่จะพึ่งพากันได้ และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กลับมาติดตามรับชมรายการคนไทยใต้ร่มราชันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ